สวัสดีครับ วันนี้มิกกี้อยู่ที่บ้านเลขที่ 1 นะคะ
ตรงโซนนี้นะคะจะเป็นโซนที่เคยเป็นโรงไม้เก่าค่ะ ที่ลูกของแหม่มแอนนาคุณหลุยเช่าไปทำธุรกิจนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในตัวบ้านซึ่งได้รับการรีโนเวทแล้วกันค่ะ เรามาถึงประมาณ 10 โมงนะคะ พอดีเขายังไม่พร้อมให้เข้า เราก็ได้เข้าไปประมาณ 10 โมง 10 นาทีประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้ที่นี่นะคะเป็น pop-up ของร้านเบเกอรี่ Eiffel เบเกอรี่ค่ะ ซึ่งมีสาขาหนึ่งอยู่ที่สินธรนะคะ ช่วงนี้บางวันเขาก็จะเปิดให้เข้าไปทานกาแฟได้ บางวันก็จะไม่เปิดนะคะ ต้องเช็คเว็บไซต์ดูก่อน เปิดถึงสิ้นเดือนธันวานี้ค่ะ
ได้ยัง
เรามาประมาณ 10 โมงเนี่ย ประมาณถึงประมาณ 10 โมง
โถ
ครึ่งอะไรแบบเนี้ย คนก็เต็มแล้วนะคะ แต่จริงๆที่นั่งมีเยอะพอสมควรเลยอะหลังจากสั่งอาหารกาแฟเค้กอะไรแบบนี้แล้ว เราก็ไปเดินถ่ายรูปรอบๆค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยค่ะ คิดว่าถ้าใครเป็นสายชอบถ่ายรูปนะคะ จะหามุมได้เพียบเลย แต่พอดีอย่างเรามีเด็กก็จะวุ่นวายนิดนึง แต่รับรองว่าถ่ายออกมาสวยค่ะ คุณภาพของเบเกอรี่ไม่เป็นที่ผิดหวังนะคะ ใช้วัตถุดิบที่ดีแล้วก็ทานออกมาแล้ว คุ้มค่าสำหรับราคานี้เนี่ยโอเคเลย
เอาละค่ะกินได้แล้ว
เย้ได้พี่โพโซดา passion fruit
อร่อยปะเปรี้ยวอะดิ
เปรี้ยวๆหวานๆ
อร่อยไหมเนี่ยแต่ก็น่าจะอร่อยนะแม่ชอบ passion
เปรี้ยว
เป็นอีกที่ที่แนะนำนะคะ อย่าลืม Subscribe เราด้วย เราจะมาแนะนำที่ใหม่ๆ